สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมีใครมาซำเบิ่งเราดูบ้าง วันนี้จะมีใครเข้ามาบ้างค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ไพ่สำรับแมวนะคะ <coughs> มาค่ะไม่เป็นไร นางฟ้าก็จะอ่านไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ฟัง วันนี้นะคะชื่อ topic นะคะเป็น topic ที่แบบว่าเบาๆก่อนนอนนะ แบบว่าเวลาที่แบบว่าเขานะคะแบบ เอาเกี่ยวกับ 18 บวกนิดๆแล้วกันเนาะเวลาที่เขาแบบว่าอยู่ใกล้ๆคุณน่ะแล้วแบบต้องแยกจากกันน่ะอารมณ์เขาเป็นยังไงเวลาที่เขาต้องแยกจากคุณน่ะเขารู้สึกยังไงนะคะเขาคือใครคนคนนั้นนะคะที่อยู่ที่หนึ่งในหัวใจคุณผู้ฟังเลยใครก็ได้ที่แบบว่าคุณผู้ฟังคิดถึงแบบเพิ่งเจอกันหรือว่าไม่ได้เจอกันเนิ่นนานแล้วหรือว่าการละครั้งหนึ่งคุณกับเขาเคยเจอกันอะ เวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเวลาที่ต้องแยกจากกันเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะขอพลังงาน5ใบแรกนะคะมาเร็วมาแล้ว มาค่ะ เวลาที่เขาจะต้องแยกจากคุณไม่ได้เจอคุณน่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะพลังงาน5ใบแรกนะคะ ดูซิดูซิ คนคนนี้เขาเป็นใคร เจ็ดถ้วย King of Swords ราชาดาบ สองไม้ Hermit นะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles คนคนนี้นะคะ มาแล้วน้องปุ้ยสวัสดีสุดสวยของพี่เปิ้ล ฮัลโหลน้องปุ้ยสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ เวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันต้องแยกจากกันเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เอาพลังงานของคนคนนี้เขากับคุณนะคะ อาจจะเกิดราศีกรกฎนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูราศีกุมนะคะ ราศีกันนะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles น่ะ แบบ เรามันเป็นแค่แบบว่านะ เหรียญใหญ่ของเธอ ความรู้สึกที่เขามองแล้วก็แบบเวลาที่ไม่ได้อยู่กับคุณน่ะเขากลัวที่สุดเลยอะว่ากลัวจะคุณจะไปหว่านเสน่ห์ให้ใครเขากังวลเขาหนหวยเขาหงุดหงิด ความรู้สึกที่เวลาต้องแยกจากกันน่ะส่องแล้วซอมเบิงสมมุติว่าคุณแบบเจอเขานัดเจอกันทานข้าวดินเนอร์อะไรเงี้ยแล้วเขาไปส่งคุณที่บ้านใช่ไหมคะโอ๊ยเห็นหน้าน้องแล้วอะเห็นหลังคาบ้านน้องแล้วทำไมไม่ชวนพี่เข้าไปดื่มกาฟงกาแฟ ใดๆเหล่านั้นเลยนะคะ เวลาที่ไปส่งคุณที่บ้านแล้วแบบเหมือนตอนที่เขาจีบคุณใช่ไหม แล้วแบบคุณชวนเขาเข้าบ้านไปนั่งจิบกาแฟคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณนะ เขาจะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยอยากเป็นคนในครอบครัวครับแม่ฝากเนื้อฝากตัวได้ไหม แต่ว่าแบบไม่ได้เป็นผู้ชายต้องกลับบ้านนะ บ้านลูกอยู่ตรงนู้น คือเวลาที่ต้องแยกจากกันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเขารู้สึกโหยหาโหยหวน รู้สึกเครียด อยากจะส่อง อยากจะแบบทำเป็นลืมกระเป๋าตังค์ Eight of Pentacles อุ๊ยลืมกระเป๋าตังค์ไว้ดีกว่า เผื่อคุณโทรตามจะได้แบบว่าไม่ต้องกลับมันดึกแล้ว ใดๆเหล่านั้นเลยนะคะ พลังงานของคนเกิดเลข 7 นะคะ เลข 7 เลข 9 เลข 1 เลข 2 เลข 11 17 19 16 ได้นะคะ เวลาที่ต้องแยกจากกันเกี่ยวกับ 18 บวก เขารู้สึกว่าหวงห่วงเสน่หาไม่อยากให้คุณจากไปเลย อ้อมอกของพี่เนี่ยดูสิมันกว้างใหญ่อกอุ่นๆของพี่ทำไมน้องจะต้องแบบว่ากลับบ้านทำไมจะต้องไปส่งน้องอุ๊ยไม่ได้เดี๋ยวแม่ยายตีหัว <laughs> นี่คือพลังงาน 5 ใบแรก เวลาที่ต้องแยกจากคุณเขารู้สึกแบบนี้นะคะ น่ารักจังเลยน้องปุ้ย FC ตัวยงนะ รวยๆนะคะ คนสวยของพี่เปิ้ล มาค่ะ ต่อไปค่ะ พลังงาน 5 ใบดูซิ เวลาที่ต้องแยกจากกันเขารู้สึกยังไง หากแม้นว่าเกี่ยวกับอารมณ์ด้าน 18 บวกแบบว่าไม่ได้เจอคุณนานแล้วอะใครก็ได้ผู้หญิงคนไหนผู้ชายคนไหนก็ได้ที่แบบว่าห่างจากอ้อมอกอ้อมหัวใจคุณไปนะคะ ดูซิมาค่ะ พลังงานต่อไปนะคะ Page of Cups เด็กถือถ้วย หัวจะปวด อยากจะเอาหัวจุ่มชักโครกเลย เด็กถือถ้วย 9 ถ้วย 4 ไม้ ราศีเมษ ราศีกันนะคะ แล้วก็ Eight of Wands เด็กถือไม้ ดูสิคุณผู้ฟังเวลาที่เขาต้องแยกจากคุณแบบ รักมากเหลือเกินน่ะ เมื่อไหร่นะจะได้เจอกันอีกอะ แบบกลิ่นกายคุณ ความน่ารักชุดที่คุณใส่ เดรสที่คุณใส่ หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับคุณเวลาที่คุณอยู่กับเขาอะ คุณกับเขาเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะสิงกันตัวติดกัน แล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบฟินน่ะ เวลาที่อยู่ใกล้ๆคุณมันฟิน คุณคือความมั่นคงในหัวใจเขาอะ ไม่อยากให้คุณกลับเลย สมมุติว่าคุณไปเจอเขาที่บ้านแบบนัดเดทกันนู่นนี่นั่นใช่ไหม แบบอยู่ต่อหน่อยได้ไหม อย่าเพิ่งกลับได้ไหมอะ ต่ออีก 5 นาทีได้ไหม อีก 10 นาทีได้ไหม คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ตื้อเก่ง ยื้อเก่งมาก ราศีเมษนะคะ ราศีกันนะคะ แล้วก็มี ราศีดิน ธาตุดิน พฤษภกันมังกรค่ะ เขาอยากบอกว่า คุณคือความอ่อนโยน ความนุ่มนวล ความอบอุ่นที่เขาไม่อยากให้หายหรือว่า ออกไปจากความรู้สึก ออกไปจากชีวิต คือเขาไม่อยากให้คุณกลับบ้านน่ะ ประมาณนั้นน่ะ เวลาที่อยู่ด้วยกัน หรือแม้กระทั่งเวลาที่อยู่ด้วยกันในรถ อะไรอย่างเงี้ย เสพติดคุณมาก อยากให้รถติดนานๆ ฝนตกนานๆ มันจะได้ฟีลแบบว่าอยู่กับคุณตลอดไปอะไรแบบนั้นนะคะ คนคนนี้นะคะ หัวใจเขามั่นคงกับคุณผู้ฟังมาก และเขาอยากบอกว่าความเป็นคิง King of Swords ของเขาอะหวงคุณมากๆเลย เวลาที่ต้องส่งคุณกลับบ้านหรือว่าไม่ได้ส่องไม่ได้ส่องเบิ่งคุณใกล้ๆนะหวงอะเวลาเดินทางคุณจะเจอใครหรือเปล่าหรือว่าหากแม้นว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะใครจะแอบแบบว่าแทงข้างหลังเข้าหลังบ้านหรือเปล่าแอบคุยแอบไลน์กับคุณหรือเปล่านี่คือพลังงานของเขานะคะเวลาที่แบบต้องส่งคุณกลับบ้านหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาหนหวยหงุดหงิดหัวจะปวดแล้วก็ยังจดจำทุกสิ่งเกี่ยวกับคุณผู้ฟังของนางฟ้าได้แบบว่ามิลืมยังคงตราตรึงละมุนในหัวใจเขาเสมอนะคะโดยเฉพาะแววตาอารมณ์แบบดูสิหน้าตาบ้องแบ๊วของแมวอ้วนตัวเนี้ย King of Swords อะดุนะพี่ดุนะหนูไหวเหรอคุณผู้ฟังก็จะแบบดุแค่ไหนหนูก็ไหวความรู้สึกที่คุณผู้ฟังกับเขาผูกพันกันนะคะมันเยอะมันดีฟแล้วมันเป็นอะไรที่แบบมันละมุนตัวคุณผู้ฟังเองก็เช่นกันก็ไม่อยากจะไปแบบไม่อยากกลับอะยังอยู่ด้วยกันนานๆอยาก drop เวลาไว้อยาก stop ไว้ตรงนี้ได้ไหมคือมันเป็นความแบบว่านะผูกพันของคนสองคนที่มากมาย <laughs> เขินเนี่ยน้องปุ้ยน้องปุ้ยอย่าแซวพี่เปิ้ลเยอะพี่เปิ้ลเขินนี่อ่าน18บวกกรุบกริบนะโอเคไปต่อนะคะ เวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันดูซิเขารู้สึกยังไงนอกจากหงุดหงิดหนหวยอยากส่องตลอดเวลาอยากรูปไล้เดี๋ยวสักครู่นะคะมีใครเข้ามาเมนเดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่งนะ วีรวัฒน์มาเป็นกำลังใจให้นางฟ้าขี้อ้อนโอ้โหคุณวีรวัฒน์ love love นะคะน่ารักจังเลยมาค่ะต่อไปนะคะเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันต้องแยกจากกันต้องพรากจากอ้อมอกพี่เขาเป็นยังไงเวลาที่เขามองคุณแล้วมองว่าแบบฮ่าเห็นหลังคาบ้านแล้วอ่ะแม่ยายก็ไม่ยอมเรียกเข้าบ้านอ่ะยังไงเนี่ยต้องทำยังไงเนี่ยหรือว่าต้องเข้าหาทางแม่ยายแล้ว <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะมาค่ะไปต่อนะคะเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันต้องแยกจากกันเนื้อนวลน้องนางต้องห่างจากอ้อมอกพี่เขารู้สึกยังไงเขารู้สึกว่าเธอกลับมาเป็นนกน้อยในกรงทองเราเดี๋ยวนี้นะเมื่อไหร่นะแบบคุณแม่เธอจะบอกว่ายอมยกเธอให้เราดูสิ The Lover รักจนไม่รู้จะรักยังไงอะลึกซึ้งเหลือเกินอะคือเวลาเหมือนที่ไพ่บอกอะเวลาที่คุณผู้ฟังกับเขาอยู่ด้วยกันนะคะเหมือนหยุดโลกอะทุกสิ่งอย่างมันช่างอบอวลเย้ายวนระมุนไปหมดเลยมันทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าแบบเธอเราไม่อยากกลับเลยเขาก็ไม่อยากกลับเธอก็ไม่อยากกลับมันอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะคุณผู้ฟังเพราะพลังงาน damage ของความแบบว่า อยากทัดกันแบบว่ามัน damage รุนแรงมากดูสิที่รักถ้าพี่รวยนะพี่จะแบบว่าไปสู่ขอมั่นหมายแล้วเก็บน้องไว้คนเดียวไม่อยากให้ใครเชยชมน้องไม่ต้องออกจากบ้านเลยอยู่เป็นนกน้อยในกรงทองพี่แบบนี้เลยนะคะคือ2ถ้วย1ถ้วยเขารู้สึกว่าแบบ ทำไมคุณถึงได้น่ารักละมุนทำไมคุณถึงได้ดูแบบว่านะ เขาอยากปกป้องคุณน่ะเขาอยากแบบ ทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณเขาหวงแหนเขาอยากถนอมอยากแบบละมุนละม่อมเขานะคะเวลาที่คุณกลับบ้านนะกลิ่นน้ำหอมของคุณที่มันฟุ้งอยู่ในรถเขาในบ้านเขาใดๆเหล่านั้นน่ะเขาจะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยคิดถึงไม่ไหวอยากให้ถึงเสาร์อาทิตย์เร็วๆอยากให้ถึงวันหยุดเร็วๆอยากขับรถไปหาเนื้อนวลน้องนางของพี่ประมาณนั้นเลยนะคะความรู้สึกดูสิเหมียวสองตัวเนี่ยมุดกันแบบว่าตลอดเวลา คุณกับเขานะเวลาอยู่ด้วยกันนะอาจจะสิงกันตลอดเวลาทุกชั่วโมงทุกนาทีทุกแบบวินาทีของคุณกับเขามันมีค่ามากๆเลยนะคะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะน้องปุ้ยน่ารักจังเลยแบบว่าให้หัวใจพี่เปิ้ลรัวๆเนี่ยค่ะเวลาที่คุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเขาต้องส่งคุณกลับแบบว่านะบ้านของคุณหรือว่าคอนโดของคุณเขารู้สึกว่าแบบโอ๊ยไม่โอเคเลยอะแบบจิตใจมันหดหู่หนูก็ไม่ชวนพี่ไปกินกาแฟสะกิดนิดหนึ่งก็ยังดีถ้าบอกว่าเนี่ยไปขึ้นไปกินกาแฟบนห้องเรานะเขาจะแบบรีบหาที่จอดรถแล้วก็แบบอุ๊ยเต็มเนื้อเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่อะคุณผู้ฟังก็แบบกลับเถอะค่ะถึงเวลาหมดเวลาของพี่แล้วนี่คือประมาณนั้นนะคะแต่ The Lover ออกมาเขารักคุณมากๆนะเขามองคุณคือแบบว่าเป็นความมั่นคงในหัวใจคุณคือที่สุดอะ The best อะโดยเฉพาะเรื่องแบบ18บวกเรื่องทัดแบบ คือเขารู้สึกว่า นอกจากคุณจะละมุนน่ารักเป็นความอบอุ่นเย้ายวนแล้วคุณยังเป็นสเปกเป็นอะไรที่แบบเหมือนฝันน่ะเวลาที่เขาอยู่กับคุณความรู้สึกเขามันจะแบบเหมือนฝันน่ะหากฝันว่าฉันและเธอ ละเมอความรักร่วมกันทุกทุกวันแสนสุขฤทัยเขาอยากบอกว่าอยากอยู่กับน้องแบบนี้อยากให้น้องแบบอยู่กับพี่แบบนี้จนเช้าทุกๆวันเลยประมาณนั้นเลยนะคะคุณผู้ฟังบอกโอ๊ยทำไมถึงได้เลี่ยนเช้าเลี่ยนเย็นขนาดเนี้ยช่องเนี้ยตอนนี้นางฟ้ารู้สึกว่าอยากส่งพลังงานน่ารักเบบีตะตันยอนแบบนี้คุณผู้ฟังนะ คลายเครียดนะคะผ่อนคลายอะไรที่เป็นพลังบวกมันจะทำให้เราแบบว่าได้รีแลกซ์นะคะ ดูซิจะมีใครมาส่องซัมเบิงตอนไลฟ์สดอีกไหมเนี่ยไปต่อค่ะ กับพลังงานไพ่5ใบนะคะเวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณที่เขาต้องแยกต้องห่างเหินกับคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณคุณเนี่ยเกินต้านมากจนเขาอยากจะจับใส่กรงเป็นนกน้อยในกรงทองของพี่พี่อยากรวยมากๆเลยอยากมีทุกสิ่งอย่างประเคนเอาเงินถมตัวน้องไปเลย <laughs> น้องจะได้ไม่ต้องออกไปทำงานทำการนี่คือพลังงานของเขาอะรักเสน่หาห่วงมากๆดูสินะ ความรู้สึกของเขาคือเป็นอะไรที่แบบ Page of Swords เจ็ดเหรียญ Death จะตายอะสี่เหรียญคืออยากตายอะถ้าหากว่าน้องต้องแบบไปไกลๆหากแม้ว่าเขาอยู่ไกลกับคุณอยู่คนละภาคคนละจังหวัดสมมติว่าคุณอยู่กรุงเทพนะคะเขาอยู่งูภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางต้องนั่งเครื่องต้องขับรถมาไกลๆอะเวลาที่เขาแบบต้องแยกจากคุณน่ะเขาอยากบอกว่าไปเก็บเสื้อผ้าไปกับพี่เลยขึ้นรถไปด้วยกันใดๆเหล่านั้นเลยคือเธอเราไม่อยากจากเธออะอารมณ์เขาสวิงอะเขาสวิงขนาดที่ว่าแบบไกลแค่ไหนก็อยากจะไปซำเบิ่งหน้าเธออยากจะไปว่าเอาอกเอาใจเธออยากจะซื้อแบบว่าสาโทไปฝากแม่ยายพ่อตา <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะแล้วเขาก็อยากให้คุณรู้ว่าเนี่ยเขาจริงใจนะความชัดเจนความมั่นคงที่เขามีต่อคุณนะคะเขาจริงใจมากๆเลยนะ เจ็ดเหรียญเขาอยากบอกว่าเธอไม่เข้าใจหรอกว่าความรักที่พี่มีต่อเธอดูสิพี่นะมีหน้าที่การงานการเงินที่ต้องมีภาระรับผิดชอบความที่เป็น King of Swords ใช่ไหมคะภาระเยอะหน้าที่การงานการเงินเยอะแต่เมื่อให้เวลากับคุณนะโอ้โหสุดยอดอะ คุณคือความสุขที่ทำให้เขาหายเหนื่อย คุณคือความสุขที่ทำให้เขาผ่อนคลาย แล้วก็ไม่มีใครนะคะที่จะมาบอกว่าเล้าหรือแบบมาแทนที่คุณได้อะแล้วเมื่อไหร่นะคะที่คุณงอนนะคะงอแง Death อะมันมีไพ่ Death กับสี่เหรียญใช่เปล่าเมื่อไหร่ที่คุณงอแงอยากเลิกไม่อยากยุ่งไม่อยากคบเนี่ยเขาจะหัวจะปวดอะเขาแบบไม่นะอย่านะไม่โอเคนะแบบตามสืบตามส่องบุคคลที่เข้ามาจี้จ๊ะจอแจแบบมาส่องมาซอมเบิ่งคุณน่ะเขารู้สึกว่าแบบทำไมอะแค่เราไกลกันแค่เนี้ยน้องก็จะแอบคุยกับใครแล้วเหรอห้ามคุยนะคุณผู้ฟังก็จะแบบบ้าก็ติดต่อเรื่องงานเรื่องการแค่นั้นแหละเรื่องงานก็เอาพอประมาณอย่าเยอะอะไรเงี้ย <laughs> อารมณ์หึงมาเต็มเลยเดี๋ยวขออ่านเมนสักครู่นะคะใครอะ รายงานตัวคุณเอฟอะคุณเอฟอะไรอะน่ารักจังเลยอะอุ้ยสวัสดีนะคะน่ารักกันทุกคนเลย นะมาไปต่อ เวลาที่เขานะแบบ อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าต้องแยกจากกันต้องพรากจากกันน่ะ คุณผู้ฟังมันเกิดอุบิเหตุขึ้นน่ะเหมือนบอกว่าหน้าจอถูกล็อกคืออะไรเนี่ย สักครู่นะคะ โอ้ my god มันจะจบแบบนี้ไม่ได้นะคะไลฟ์สดดูสิ